สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐดนัย นุริตานนท์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/10เลขที่4นะครับ รับบทเป็นประธานครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสิรภพ ศริทับทิม อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/10เลขที่9รับบทเป็น รองประธานครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายณัฐกิจ ทองดี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/10เลขที่13รับบทเป็น ฝ่ายสถานที่ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงชลกร ทรงชัยมงคลสวัสดิ์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/10เลขที่18 รับบทเป็นฝ่ายกิจกรรมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณภัสวรรณ พยัคประโคน อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/10เลขที่19 รับบทเป็นฝ่ายงบประมาณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กพรปวีณ์ มงคลวัจน์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/10เลขที่16รับบทเป็นเลขานุการค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงรวิสรา คงศิลป์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/10เลขที่29 รับบทเป็นฝ่ายรางวัลค่ะ
สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอเข้าการประชุมเลยนะครับ เลขาธิการช่วยบันทึกการประชุมด้วยครับ
ทราบค่ะ
ในปีพุทธศักราช 2565 นี้นะครับ ทางโรงเรียนของเราจะจัดกิจกรรมวันกีฬาสีขึ้น พร้อมทั้งการจัดมินิมาราธอนและมินิคอนเสิร์ตรวมถึงอาหารต่างๆนะครับ ผู้อำนวยการและคณะครูโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมได้ให้คณะกรรมการทุกท่านได้ร่วมการอภิปรายในครั้งนี้ด้วยครับ
ในวันนี้มีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมด 7 ท่าน ต่อจากการประชุมครั้งที่แล้ว เรื่องการจัดกีฬาภายใน โดยมีการแข่งขันกีฬานอกรอบ เป็นประเภทกีฬาในร่มนะคะ เช่น เปตอง บาสเกตบอล วอลเลย์บอล ฟุตซอล ตะกร้อ เมื่อวันที่ 15 16 และ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ไปแล้วนั้น ทางโรงเรียนของเราจะมีการจัดกิจกรรมกีฬาภายในเต็มรูปแบบในวันที่ 13 และ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2515 ณ โรงเรียนหล่มสักวิทยาคม จะมีเวทีจัดมินิคอนเสิร์ตของนักเรียน ซุ้มแจกอาหาร สแตนเชียร์ หน่วยปฐมพยาบาล พร้อมทั้งการเตรียมขบวนพาเหรด ที่พักของครูอาจารย์ และรางวัลต่างๆ ดิฉันขอให้รองประธานกล่าวพิจารณาตามนี้ค่ะ
ในการพิจารณาในวาระต่างๆ จะมีดังนี้นะครับ 1. การจัดกิจกรรมต่างๆนะครับ 2. สถานที่จัดกิจกรรม 3. รางวัลนะครับ 4. งบประมาณ และสุดท้ายอาหารและเครื่องดื่มครับ ขอให้คณะกรรมการทุกท่านร่วมกันอภิปราย ด้วยนะครับ
เชิญครับ
ค่ะ ดิฉันกรรมการฝ่ายกิจกรรมจะขอชี้แจงกิจกรรมเป็นตารางเวลาดังนี้นะคะ ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 เวลา 8 นาฬิกาเข้าแถวเคารพธงชาติตามปกติ และทำพิธีเปิด 8 นาฬิกา 30 นาทีนักเรียนแยกย้ายขึ้นสแตนประจำสี 9 นาฬิกาเริ่มขบวนพาเหรดโดยหัวขบวนพาเหรดจะเริ่มที่บริเวณสนามหน้าอำเภอหล่มสัก 10 นาฬิกา 30 นาทีประกวดสแตนและขบวนพาเหรดประจำสี 12 นาฬิกานำอาหารและเครื่องดื่มแจกให้นักเรียน 13 นาฬิกาเริ่มการแข่งขันกรีฑาฟุตบอลตามลำดับ เวลาอาจมีการเปลี่ยนแปลงและเป็นไปตามความเหมาะสม 16 นาฬิกาแจกอาหารให้กับนักเรียนและคณะ ครูอาจารย์ประจำสีเข้าชี้แจงตารางเวลาของกิจกรรมในวันต่อไป และ 17 นาฬิกาปล่อยนักเรียนกลับบ้านค่ะ ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 นะคะ เวลาตี 5จะมีการจัดมินิมาราธอนเปิดให้นักเรียนลงวิ่งโดยมีทั้งแบบแข่งขันและวิ่งแบบออกกำลังกาย โดยกำหนดเส้นทางเริ่มต้นที่โรงเรียนหล่มสักวิทยาคม และดำเนินเส้นทางตามแผนที่ดิฉันได้แสดงให้เห็นในจอรวมระยะทาง 6 กิโลเมตร เวลา 6 นาฬิกาจะทำการปล่อยตัวนักเรียนเพื่อเริ่มวิ่ง โดยจัดหน่วยปฐมพยาบาลดูแลตามทางค่ะ เวลา 8 นาฬิกาเมื่อนักเรียนมาครบแล้วจะมีการเต้นแอโรบิกเพื่อออกกำลังกายเป็นเวลา 1 ชั่วโมง เวลา 9 นาฬิกาปล่อยนักเรียนเข้าพักที่สแตนและแจกอาหารให้กับนักเรียน เวลา 11 นาฬิกาเชิญชมการแสดงพิเศษจากกลุ่มสาระนาฏศิลป์และกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ เวลา 12 นาฬิกาเข้าชมการแข่งขันพิเศษ การแข่งขันฟุตบอลของคณะครู เวลา 14 นาฬิกาประกาศรางวัลตามรายการแข่งขัน เวลา 15 นาฬิการับชมคอนเสิร์ตที่หอประชุมใหญ่ โดยจะเข้าตามเวลา 15 นาฬิกาของม.ต้น และ 16 นาฬิกาของม.ปลายค่ะ เวลา 17 นาฬิกาแจกอาหารเครื่องดื่มให้กับนักเรียนและทำพิธีปิดจากนั้นปล่อยนักเรียนกลับบ้านได้ค่ะ
เชิญครับ
ผมฝ่ายสถานที่นะครับ ผมขอคัดค้านครับ ในเวลา 15 นาฬิกานะครับ เพื่อจัดมินิคอนเสิร์ต คาดว่าหากให้จัดเป็นสองรอบนะครับ ของม.ต้นและของม.ปลาย จะเป็นการเสียเวลาครับ จะขอเปลี่ยนเป็นเวลา 16 นาฬิกาเพื่อให้แดดลดลงไปก่อน จากนั้น ให้คอนเสิร์ตจัดหน้าเวทีใหญ่ครับ และรับชมแบบรวมไปเลยครับ ส่วนในเวลาก่อนหน้านั้น ให้นักเรียนช่วยกันทำความสะอาด เก็บของ และขอเปลี่ยนเวลากลับบ้านเป็น 17:30 น.ครับ
ค่ะ ดิฉันจะรับเรื่องไว้พิจารณานะคะ
มีใครจะแสดงความคิดเห็นอีกไหมครับ ไม่มีนะครับ ถ้าเช่นนั้นแล้วผมจะขอดำเนินการเรื่องการเงินต่อเลยนะครับ
ค่ะ ดิฉันฝ่ายงบประมาณนะคะ ได้ทำการแบ่งงบประมาณให้แต่ละฝ่าย โดยแบ่งงบประมาณให้ฝ่ายโภชนาการ 75,000 บาท ฝ่ายสถานที่ 30,000 บาท ฝ่ายของรางวัล 20,000 บาท ฝ่ายกิจกรรม 10,000 บาท และนักเรียนที่จะจัดทำสแตนและขบวนต่างๆ สีละ 40,000 บาทค่ะ โดยมีทั้งหมดด้วยกัน 4 สีนะคะ ได้แก่สีแดง สีฟ้า สีเขียว และสีแสด รวมทั้งหมดนะคะ เป็นเงิน 160,000 บาทค่ะ สำหรับงบประมาณนะคะ ในการจัดทำกีฬาสีครั้งนี้นะคะ เป็นเงินทั้งหมด 295,000 บาทค่ะ และขอพ่วงด้วยเรื่องอาหารนะคะ ในวันที่ 13 มื้อเที่ยงจะขอเป็นข้าวผัดกุ้งและน้ำเปล่าอย่างละหนึ่งค่ะ และอาหารว่างในช่วงเย็นนะคะ จะเป็นไอศครีมค่ะ และในวันที่ 14 นะคะ อาหารว่างหลังจากการวิ่งนะคะ จะเป็นน้ำเปล่าคนละ1ขวด และลูกอมคนละซองค่ะ มื้อเที่ยงจะเป็นชุดอาหารไก่ทอดชีสบอลและข้าวหมูทอด จัดเป็นกล่องคนละ1ชุด และมีน้ำหวาน1แก้วให้นักเรียนได้เลือกประทานตามต้องการค่ะ จากนั้นในมื้อเย็นเวลาคอนเสิร์ตจะมีขนมทานเล่นแจกให้กับนักเรียนเป็นกลุ่มพร้อมทั้งน้ำอัดลมด้วยค่ะ
มีใครจะแสดงความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มี จะขอดำเนินการต่อเลยนะครับ
ค่ะดิฉันฝ่ายรางวัลนะคะ จะขอชี้แจงในเรื่องของรางวัลที่การแข่งขันแต่ละรายการจะได้รับนะคะ โดยการแข่งขันจะมีรางวัลเป็นเหรียญให้กับผู้เข้าร่วมการแข่งขันที่เริ่มการแข่งขันมินิมาราธอนนะคะ จะทำการมอบเหรียญทองให้กับผู้ที่เข้ามาถึงโรงเรียนคนแรก ทั้งชายและหญิงนะคะ และจะมอบเหรียญเงินและทองแดงให้แก่นักเรียนที่เข้าเส้นชัยคนที่2และ3ตามลำดับค่ะ และในรายการฟุตบอล ฟุตซอล บาสเกตบอล เปตอง ตะกร้อ วอลเลย์บอล รางวัลชนะเลิศจะเป็นถ้วยรางวัลหล่มสักพิทยาคมคัพและเหรียญทอง ลำดับรองชนะเลิศจะเป็นเหรียญเงิน ลำดับสุดท้ายจะได้รับเหรียญทองแดงค่ะ โดยจะมอบให้กับนักเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขันทุกคนค่ะ ส่วนรายการกรีฑานะคะ จะมอบรางวัลเป็นเงินจำนวน 200 บาท 100 บาท และ 50 บาท ตามลำดับค่ะ และจำนวนเงินที่ทางฝ่ายงบประมาณได้จัดเตรียมไว้ถือว่าเพียงพอแล้วค่ะ
มีใครอยากแสดงความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ ถ้าไม่มีความคิดเห็นส่วนใหญ่ เห็นโดยชอบทั่วกันนะครับ แล้วก็รับทราบแล้วนะครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอจบการประชุมเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ